วสะพานหันนะคะเขาจะมีรถเข็นมาขายอันนั้นนะกิโลละสองร้อยยี่สิบลูกใหญ่กว่านี้เยอะมากเลยนะคะลูกใหญ่กว่านี้แต่สองร้อยยี่สิบนะคะแล้วก็เป็นช่อเป็นพวงสวยมากนะคะ หวานแน่นอนค่ะหวานค่ะคุณตีปูนหวานนะคะ รสชาติดีด้วยเพราะว่าสังเกตจาก สังเกตจากผิวเขานะคะผิวเขาเนี่ย จะเป็นออกสีส้มเลยนะคะแปลว่า สุกจัดงอมจัดแล้วนะคะ หวานนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นมะยงชิดที่ว่าสีออกสีเหลืองนวลๆอันนั้นคือยังยังไม่ได้ที่นะคะยังไม่ได้ที่ยังยังไม่สุกพอนะคะเนี่ยถ้าคุณพรสายทิพย์ยังอยู่เนี่ยถามคุณพรสายทิพย์ได้เลยเพราะว่าคุณพรสายทิพย์เนี่ยที่บ้านก็จะทำเกี่ยวกับสวนนะคะทำสวนเกษตรนะคะมีต้นไม้เยอะปลูกผักปลูกต้นไม้ทั้งส่วนมากก็คือจะเป็นไม้ผลไม้ผลไม้ยืนต้นนะคะ มีทั้งมะม่วงมีทั้งแอปเปิ้ล มีทั้งลูกพีชนะคะปลูกหลายอย่างมากนะคะสำหรับบ้านคุณพรสายทิพย์นะคะช่วงนี้คุณพรก็ทำคลิปเกี่ยวกับการเกษตรนะคะลงคลิปให้ดูทุกวันเลยนะคะยอดไลค์ยอดวิวก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะคะ ใครอยากดูสวนนะคะใครอยากชมสวนก็ไปที่บ้านคุณพรสายทิพย์ได้นะคะไปดูคลิปนะคะคลิปงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ น้องวาวาก็ทักทายพี่มนตรีนะคะคุณตีปุลน่าจะหวานนะคะ น้องวาวาก็ทักทายทุกท่านนะคะ คุณ A B C D E F นะคะสวัสดีค่ะ My Story ยินดีต้อนรับนะคะคุณ A B C D E F ขอบคุณนะคะที่แวะมาเติมกำลังใจให้บ้าน My Story ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ แม่สีทักทายคุณยูโรคนสวยนะคะ คุณเวอร์พูสวัสดีค่ะคุณวาวานะคะคุณตีปุลก็ให้หัวใจพลังบวกๆนะคะขอบคุณมากๆคุณสองเลขก็อยู่หัวใจ Wi-Fi นะคะคุณสองเลขชอบใจคุณชบาก็ปิดตาเดียวแอบๆนะคะแอบๆคุณตีปุลก็จริงหรือครับนะคะคุณสองเล่นะ <laughs> คุณสองเล่เขาจะมีเขาจะมีมุกเด็ดของเขาอยู่เรื่อยนะคุณสองเล่ถึงได้บอกว่าไปบ้านคุณสองเล่ไม่เครียดนะคะแล้วก็บ้านคุณพวงแก้วเนี่ยน้ำหมากกระจายเนี่ยเนี่ยนั่นนั่นก็สุดยอดเหมือนกันนะคะบางทีคุณบางทีคุยจนไม่ยอมอ่านคอมเมนต์บางทีจนเราต้องขู่นะคะว่าจะอ่านไหมถ้าไม่อ่านจะไปแล้วนะก็นับหนึ่งสองสามนะคะแกพอแกอ่านมาเจอนะคะแกหัวเราะชอบใจใหญ่เลยนะคะคุณพวงแก้วคุณพวงแก้วก็ฝากเอาไว้นะคะว่าให้มายส่งที่อยู่ไปให้แม่สีแล้วให้แม่สีส่งต่อให้คุณพวงแก้วนะคะเพราะว่า คุณพวงแก้วแกจะ เอออยากแกอยากได้นะคะแกอยากได้ที่อยู่ของมายนะคะเดี๋ยวมายก็ ลงไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวจะฝากที่อยู่ของมายนะคะไปกับแม่สีก็รบกวนแม่สีนะคะส่งต่อให้กับคุณพวงแก้วด้วยนะคะเพราะว่ามายไม่มีไลน์ของคุณพวงแก้วนะคะ แม่สีบอกว่าดีนะแอดยูโรเห็นเป็นละมุดไม่เห็นเป็นไข่ไก่ <laughs> น่านนะสิน่านนะสิ <laughs> บ่าวนกบอกผมทำ StreamYard แค่สองนาทีนะคะสองนาทีคือใส่วิดีโอหรือเปล่าเดี๋ยวพี่มายจะไปดูนะถ้าเกิดใส่ถ้าเกิดวิดีโอทำ StreamYard แค่สองนาทีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปดูแล้วกันนะว่าบ่าวนกคำว่าทำ StreamYard สองนาทีของบ่าวนกคืออะไรหรือว่าทำแล้วก็ใส่คลิปวิดีโอเข้าไปด้วยถ้าทำแล้วใส่คลิปวิดีโอเข้าไปด้วยเนี่ยไปไปติ๊กถูกตรงคำว่า loop ติ๊กถูกคำว่า loop นะคะพอมันจบวิดีโอแล้วปุ๊บมันจะ มันจะวนให้เรานะคะมันจะวนให้เราพี่พี่มายไม่ทราบความหมายนะคะไม่ทราบความหมายของน้องบ่าวนกนะคะว่าทำ StreamYard แค่สองนาทีเดี๋ยวพี่มายจะไปดูนะคะว่าคำว่าสองนาทีของน้องบ่าวนกเนี่ยคือขึ้น StreamYard แค่สองนาทีแล้วลงหรือว่าเอาคลิปนะคะเข้าไปใส่ใน StreamYard ได้แค่สองนาทีแล้วลงความหมายคนละอย่างนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูให้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทั้งยี่สิบหกล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบทุกท่านนะคะก็แค่สิบเก้านาทีนะคะวันนี้ไวไปอย่างไวไปอย่างไวนะคะไปอย่างไว เนี่ยเครื่องนะคะเครื่องที่อ่านคอมเมนต์นะคะคือเครื่องดีงามชาแนลนะคะ ตัวหนังสือเนี่ยมันเพิ่งถึงบ่าวนกชาแนลเองนะคะเพิ่งถึงบ่าวนก เพิ่งถึงบ่าวนกชาแนล ยังไม่ถึงอันนี้เลย